ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ มาหาน้าตุ้ยครับผมมาเบิ่งตัวนก เกือบได้แชมป์แล้วนะครับนะ <laughs> เจ้าของนกผิดพลาดครับผมเฮ็ดบัตรเสียครับ <laughs> มื้อนั้นเราได้หลายกว่าหมู่เด้ ได้สามแต้มพุ่นแล้วครับที่มันตัวนี้ละเนี่ยตัวเลี้ยวหน้าบ้านนี่ละ
นี่ละตัวนี้ละ ตัวอยู่หน้าบ้าน
นี่แหละ เลยมาเหรียญน้ำครับผมกะบ่ได้แชมป์ก็ได้รางวัลปลอบใจอยู่ละอ่ะเนี่ยน้าตุ้ยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย ผิดพลาดเนาะมื้อนั้นเนาะ
ผิดพลาดผิดพลาด้
โอ ยลืมบอกว่า
เจ้าของเจ้าเจ้าของเฮ็ดบัตรอันนั้นเสียเอง
เออ บอกลืมบอกแล้วว่าเอาบัตรไว้ในกล่องมานี่แล้วไปใส่ถุงเสียกับยาสูบประสันว่าโจกหน้าโจกหลังก็หายไปเลย อ่ะถึง มือใหม่พร้อมถึงไทยโทรศัพท์ก็บ่เป็นบัด <laughs> ถ่ายหน้าถ่ายหลังอยู่แต่ว่าก็ได้สามแต้มผมได้แล้วมื้อนั้นน่ะกันตัวนี้ละเป็นตัวนี้ละ
แม่นแม่นตัวนี้ล่ะ
เออ เร็ว
ริ้วริ้วตัน
บัดนี้เหลือจากตัวครับนกนะ
เหลืออยู่ริ้วตันกับกุกหนึ่งแล้วก็ริ้วหอย
เหลือสามตัวเท่านี้เดียว
เหลือสามตัว
โอ้
ก็เลยว่าอยากปล่อยออกอยู่
เออ เป็นไงที่ได้ปล่อย โทรศัพท์ห้าง
โอ้ยนกฮ้อนวะ
เดี๋ยว
นกหานี่นกฮ้อนเออนกฮ้อนต้องต้องปล่อยออกเลย
เดี๋ยว โอ้สิเหลือไว้ตัวเดียวเดี๋ยวบัดเนี่ย
ทีเดียวไปตัวเดียว
โอ้เหลือไว้ตัวโตบักกันนี่เนาะเฮาเนาะ
บักริ้วบักริ้ว
บักมันนี่แหละเออเอา
เมียน
ใส่ใส่สองตัวนั่นไปเอามาเบิ้งก่อนเนี่ย
นกฮ้อนนกฮ้อน
นกฮ้อนว่าสั่นว่า เอาไปมาสิปล่อยออกเบิดพะนะครับเดี๋ยวยุ่นเดี๋ยวไว้ตัวเดียวพอว่าสั่นว่า
นกฮ้อนนกฮ้อน
เออ เอา
อันนี้ตัวแรกตัวแรกตัวนี้ตัวตัวหักตัวแพงนี่
เออเอา เออเอาตัวหักตัวแพงมาสั่นว่าไป แล้วก็บักยังก็บักเลี้ยวหอยเดียว
อ่า
ตัวนี้กุ๊กเดียวเดียว
กุกเดียว
อ่ะ
เดี๋ยวเสียเอามาให้เพิ่งอีก
อืม อ่ะครับผม
ตัวนี้มันสิบ่ไข่ขันอยู่บ้านดอกแต่ว่าออกป้านี่โอ้ยบ่ต้องห่วง
โอ้ อ่า โอ้ตัวนี้อยู่บ้านไม่ค่อยขัน
อืมมันก็ขันธรรมชาติแต่ว่าออกออกป้าเมียน
ได้อันจักแต้มแล้วครับเนี่ยตัวนี้
เก็ด
ได้เก็บแต้มแล้ว
เมียน
โอ้
มาล่าสุดนี่
อ่าเอาได้ เก็บแต้มแล้วเป็นนก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจดให้
กุ๊กเดียวครับผมตัวเนี้ยกุ๊กเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจดให้ฟัง
เออไปเอามาเบิ้ง
อืมอืมกิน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 ได้ขึ้นบ้าน
นี่ครับอ่ะ ตัวหักตัวแพงมาสั่นว่ะ เป็นนกกุ๊กเดียวว่าสั่น
ไปไปขึ้นบ้าน
อันเดียวอันให้เราไปเอามาอีก เบิ้งครับมามันก็จะเป็นบักคอช่างนะครับเดี๋ยวอยู่เออ เออนี่ดิมาแล้วเอาใส่เบิ้งวาง
เนี่ยมันสิคูอยู่
เออ
ถือสากบ่ได้ดิ
เตะนำไปเตะ
ของแท้ <laughs> ตื่นยังอีก ตื่นยัง
ฮะ
ตื่นยัง
ฮะ
ตื่นแล้วดิ
มีเดีย
จักแล้วทีมีตัว เป็นรีบๆตื่นยังไงตื่นแล้วดิ แม่นวะนกตื่นแล้ว
เอ้า
ฮะ
เห็นนี่แล้วเหรอวะเนี่ย
เออ
เอ้าเอ้า
นกที่ตื่นแล้วดิ เนี่ยเป็นรีบๆนี่ตื่นแล้ว เห็นแล้วนี่นะเดี๋ยวนกเขา
แล้วแถวนี้เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน
เห็นจังเสียนกรีบๆไม่ใช่มีมีแต่เห็นแล้วนี่ นกลักษณะนี่มันมีอย่างมีแต่เห็นแล้วเลย
อืม
เป็นรีบๆเนี่ย
มันเล่นจังไหนนั่นนะตัวไอ้นกตัวเนี่ยครับ
มันสี
สไตล์ไหน
แยกลายแยกลาย
เออเดี๋ยวหอยไปหันก่อนเดี๋ยวเฝ้า
นกมันเห็นแล้วดิ
เออ
โอ้
รีบมาตะไกลเลยฮะเนี่ย
เออรีบมันสิมีแต่เห็นแล้วแล้ว
อ่าเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อนสั่นรายละเอียด มันมีโยนคู่ป่ะนกตัวเนี่ยหรือเล่นแบบไหนสไตล์เล่น
เล่น เป็นธรรมดา
โอ้เป็นนกธรรมดา
นั่นดิเหียกมวน
อ๋อ
นั่นดิ เหียกมวนเหียกมวนก็เลยอยาก
อืม
นั่นดิ
โอ้ โอ้เป็นนกสไตล์เหียกคูที่เนาะ
อ่าเหียกคูเหียกคูธรรมดาเลย
เหียกคูเหียกคูธรรมดา
อืม
ก็ มีผลปะ
มี มีผลเล็กน้อย
โอ้ผลเล็กน้อยผลผลตอนนกป้าเข้ามาจังซี่เด้อ
แม่นตอนเห็นนกป้าน่ะ
โอ้มีผลแต่ว่าหั่งบ่แม่นสายผลคูเนาะ
บ่แม่นมันสายผลกู
โยนคูกับบ่มี
บ่มีบ่มี
โอ้แต่ว่าเป็นโอ้เป็นนกนี่สไตล์เหียกคูเนี่ยครับเนี่ย
เป็นสายเหียกคู
เออ โอ้เหียกสับคูสับนี่ละอ่านกเหียกคูเป็นนกเหียกสับคูสับ
แม่น อืม
กุกเดียวแล้วก็เฉลยเจ็ดตัวว่าซั่น
กูเดียว เจ็ดตัว
อ่ะเบิ่ง
มันมักหมองหนึ่งมันไอ้นั่นมันนั่นมีข้อดีอันหนึ่งมันนั่นอยู่บ้านไม่ใครขัน
โอ้
แต่ว่าออกป้านี่โอ้ย
เล่นไว้บ่นะตัว
เล่นไว้เล่นไว้
วางลงเอาเลยเห็นปะ
เอาวางลงออกเลย
โอ้วางลงเอาเลยครับตัวเนี้ย
ยำปากแจ๊ะๆเลยเลยเพราะว่าปล่อยออกจากกล้องอ่ะ
<laughs> โอ้ปล่อยออกจากกล้องอนำเลย
เออมันใส่ใส่ก็ได้
อืม นี่
อยู่ถือไม้เห็นแล้วด้วยนก
อ่า
นกเห็นแล้วสันวะ รีบ
อืม ตัวหันแปลง
เห็นเห็นแล้วต้องเห็นนี่แล้วนกเขาอยู่นี่
ยังวะ เออเดี๋ยวจะเฝ้าให้มันนั่นก่อน
นั่นดิเอาแล้ว
เออเดี๋ยวขันแล้วเดี๋ยว
มันเห็นแล้วหัน
เออ อ่าเดี๋ยว บาทนี้ตัวนี้นะตัวที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับราคาประมาณ
บ่บ่แพงบ่แพง
อ่าตัวนี้บ่แพง
อืมเพราะว่ามันยังถือว่าบ่ทันได้ บ่ทันได้เป็นนกตัวมันได้แค่เจ็ดแต้มนึง
โอ้
แต่ว่าออกป้านชัวร์เลย
อืม
เล่นเลย
ราคาใดครับบัตรเนี่ยรวมค่าส่ง
ลงค่าส่งก็หกใบนี่ละ
คิดว่า หกใบเออเอา
หกใบเท่า
หกใบเท่าพร้อมส่งเนาะตัวเนี่ยเออเอา
แมนแมน จัดโปรดิ
อืมจัดฟัวนกฮ้อนว่าท่านปกติบ่บ่ทันเอามาเปิดทำเมื่อนั้นมาไทยกับว่าเอามาให้กันเบิ้งนกตัวเนี่ย
บ่
แพงมาเอาไปมาเป็นนกฮ้อนแล้วครับบัดเนี่ย
นกฮ้อนนกฮ้อน
นกฮ้อนครับเอากะ เหลือแต่อาจารย์สิ
นก
พิจารณาเอา
คือเสิร์นแม่บรรลุมัน
ฮะแม่นบ่
นี่นี่มีแล้วนกเขาดิแล้วนกเขาเห็นหางอยู่นี่
เด้
เออ
หวย นั่นเงียบอีกแล้วนะแม่นแม่นเด้อ
เออแม่นยังไงเนาะ
อ่า อ่า ตัวนี้หกหกใบเทาพร้อมส่งนะครับเนาะอ่า
อืม ถ้าอยู่ภาคใต้ก็จะค่อยบวกเพิ่มไป
อืมฝันอยู่ทางไกล
ถ้าอยู่ทางไกล
เอา เสียงมาแล้วเอามาเบิ้งมาเนี่ย
มาแล้วมั้ง
เสาเสาตื่นไป เอามาเบิ้งมาเนี่ย
อาจจะมาแล้วมั้ง
อ่า
มันเห็นแล้วนั่นน่ะแล้วแล้วแล้ว
เออ
มันต้องเป็นแล้วเนี่ย มันเป็นรีบๆแหมมันสิว่าแหมมันตื่นอย่าง มันต้องตื่นแล้ว นกกำลังทายขนซ้ำดิดิ เอามานี่ตื่น
เอา
เป็นตื่นตื่น
เอามันคือตื่นอีกแล้ว
เป็นตื่นตื่น ตื่นอย่างไร
เดี๋ยว
ตื่นอย่าง น้องน้องอย่างนั้น
อ่ะครับ ตื่นเอียงบุ่น่ะเอาไปพุ่น <laughs> เป็นรีบๆครับเห็นอีเหลียวเห็นอีหยังบุ่น่ะ เออ อยู่ตรงมันว่าเป็นหยังครับเนี่ย กับตัวนั้นละตัวที่เขาทายมือนั่นก็เป็นบ้านนะตัวมันเนี่ย
แม่น
อันบากันปากขอสร้างนั่นแหละครับเนี่ย นกหอยอยู่จังซี่ครับเบิ้งเล้า เลี้ยงเด้อเบิ้ง บ่มี <laughs> บ่มีตะข่ายครับนี่
เอาอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ตาย
คันแม่นอีเหลียวมาเนี่ยเรียบร้อยครับบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับคันเหลียวนกเขาหรือว่าเหลียวใหญ่เนี่ยเขามาเนี่ยเบิ้ง นั่นน่ะบ้านเล้ากับนี่อยู่โคกติดโคกหน่อยอันนึงเลยก็ได้ว่าได้เนี่ย มันเป็นป้าอย่างเนี่ยของโรงเรียนหรือของหยังเนี่ย
ดูพอดูมีหางมีหางมีหาง
โอ้มีหังพร้อมบัดเนี่ย
มีหางหางหางแล้วนกเขา
นี่ มีหังเหลียวพร้อมบัดเนี่ยเอา
อยู่กลางอยู่ต้นจริง อ่านี่แหละเพราะว่าเก่ง
นี่ครับเราเลี้ยงเราบ่ได้คุ้มตะข่ายเนี่ยเบิ้งได้ละเนี่ยสถานที่แล้วก็หอยไว้นี่ นี่ นี่ครับ มันก็จวดอยู่ครับแต่ว่าถือออกไปว่าหันเป็นตื้นๆครับว่าเฮ็ดแล้วละ
เพราะว่าเอานกเอานกมันมันนี่ไม่ตัวนี่เพราะว่า
นี่ อืม ขนก็สงลนๆอยู่คอนั่นจังไดซั่นเด้ อืม นี่ครับ นี่ถ้ามาถือออกไปเป็นตื้นมา เอาไปไว้ใต้โฮมมะขามเป็นตื้นอีแหล้ว เห็นแล้วเหรอคือว่า นี่ ตัวนี้ก็อยู่นี่
ตัวนี้ตัวนี้เสียงมวน
เออ
มันมวนตัวใหญ่นะ
อ่ะครับเนี่ย โอ้สงสัยตื่นใต้ห่มใหม่ครับเอาจะเป็นแนวไหน <laughs> นี่แหละกะ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ราคาเก่าปะเงินจังไหน ต่อได้ว่าตัวเนี่ย
โอ้ต่อได้ต่อได้
โอ้ราคาจิเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
เอาทายเบิ่งก่อนเดี๋ยว ว่ามันเอาออกไปมันมันเป็นตื้นๆครับเดี๋ยวก็เลยต้องทายให้เบิ่งอยู่นี่ก่อน นี่ตัวนี้สิเป็นตัวขอสร้าง ส่วนตัวนี้ก็ตัว ตัวแพงมาท่านว่าเอามาจะใส่วุ้นเนี่ย
เวลาน้องตักเขาไม่ได้เราน้องเขาหรอกว่ามันนั่นเนี่ย
อืม อ่ะ นี่แหละครับผมกะ อีสองตัวนี่แหละครับที่จะเปิดแบงค์มันเนี่ยเพราะว่าตัวนั่นมัน เกือบได้ถ้วยรางวัล <laughs> ผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยจะเก็บไว้เด่นตัวเดียวว่าสันว่าอ่ะ ครับผม
ฮ้อนนกฮ้อน
อ่ะครับผมก็ ปิดท้าย กับนกต่อตัวหลักของเราละบัดเนี่ยตัว ที่ไปงานแข่งมานั่นฮะนี่ เจ้าหลิวครับผมเนี่ยเอาเบิ้งตัวตนใกล้ๆมือนั่นปล่อยออกกับจดบ่คูครับนกบ่กินน้ำกินเงี้ยว่าสันแล้ว
มัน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 ไม่กิน
ถึงบ่เคยต่อทรหดแบบนั้นจักเทียว่าสันว่า
แม่นแม่นว่าเอาเอาไปต้อบนมือก็ไม่กิน
โอ้
แต่ถ้าเอาออกจากกันกรงพระต้อก็ต้องได้ดึงออก มันไม่เคยย่างออก
หมูมันเป็นนิสัยของมันแล้วมันท่าเนี่ย
มันเป็นนิสัยของมันแล้ว
ฮะนี่
แต่ว่าเอาดึงออกมาแล้วก็บ่ต้องสืบคือกัน
ก็เรียนเลยอืม
เล่นเลย มันเป็นนิสัยนี่
นี่แหละครับ เจ้าหลิวของนาตัว
ก็เลยบ่เออก็เลยบ่ได้ใส่ใจกับของมูนี่ปานใด
ตัวที่ได้สามแต้ม แต่ว่าหังว่าท่านมีราคาดอกตัวนี้ว่าท่านนี่เอาไว้ตัวเดียวก่อนว่าท่าน ก็จะมีสองตัวที่แบ่งได้
แม่งได้สองตัว
ถ้าได้ก็หกเท่า
หกเท่า
พร้อมส่งกับบักขอสร้างถ้าได้บัตรนะเหลือถ้าได้
เอาหกคือกันนั่นล่ะ
เอาหกคือกันเนาะบัตรเนี่ยเนาะเออตะกี้ว่าเขาอ่านหกสิบแปดบัตรนี้เอานกฮ้อนว่าท่านว่า
นกฮ้อนนกฮ้อน
อ่าครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมก็ตามที่นาตัวแจ้งไปแล้วก็ ราคาเดียวกันเลยสองตัวก็เป็นหกหกเท่าพร้อมส่งเอ่อทั้งสองตัวนะครับ อ่าผู้ใดสนใจอยากได้ตัวใดเดี๋ยวก็นี่นะครับเบอร์โทรก็ผมผมโทรมาเบอร์ผมนี่แหละคันได้ส่งทางไกลเดี๋ยวก็ต้องคุยกับผมเอาแต่ว่าคันผู้ใดสิมาเอาก็เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์นาตัวให้นะครับนอกจากโทรมาถามเอาน้ำผม นี่ นี่แหละเจ้าหลิว มือนั้น ได้สามแต้มครับมือไปออกงานแข่งบอลเบือ ครั้งที่หนึ่ง
ปีหน้าครั้งที่สอง
ปีหน้าครั้งที่สองบ่รู้ว่าสิสนามใดแต่ว่าสิพาไปอยู่ว่าซั่นว่า ขออัน
ปีหน้าที่ฝึกใช้ใช้กิ่งมา
เออ ปีหน้า
มันจะก็หยิฝึกได้บ่บุ ถ้าก็นกดินฝึกยากๆที่เขาว่ามันแม่นบ่
ฝึกยังไงบ้างอย่างไปฝึกถ่ายวิดีโอก่อนอันดับแรกนะ <laughs> ถ่ายวิดีโอถ่ายหน้าถ่ายหลังอยู่กรรมการจะอย่าเอาอันอันใดตรวจให้เนาะ
โอ้ย
แล้วเบื้องไทยบ่ท่านโดนกับสวกขึ้นเพื่อผู้ด่าสวกขึ้นทั้งฟ้าบ่ท่านโดนก็ก้มลงดินอ้าวใส่เดี๋ยวหนอพูดกรรมการตรวจคลิปปวดหัวเลยครับนะตัวไทยเราเหรียญโทรศัพท์บ่เป็น <laughs> อ่ะก็จังว่ากันเดี๋ยวจะแนะนำอันวิธีการถ่ายวิดีโอละให้ลาก่อนก่อนจะไปหัดนก <laughs> ครับผมก็อ่ะประมาณนี้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มานี่ครับอ่านาโต้ยครับก่อนนาโต้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ